โอเคก็กราบกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะ อันนี้ผมเพิ่งตื่นนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาสรุปอัปเดตนะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมทำคลิปสรุปอัปเดตเลยนะ วันนี้จะมีลงสองคลิปนะครับ ก็คือคลิปรีวิว Hyper นะกับคลิปสรุปอัปเดตนั่นเองนะผมได้เจ้าตัวนี้มาแล้วนะ แล้วก็ได้เจ้าตัวนี้มาแล้วนะครับ นะผมได้ได้สูตร AFK ไปนะอ่ะเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาสอน AFK ด้วยนะครับนะเป็น Auto Farm นะครับนะทำได้ทั้งในคอมและทำได้ทั้งในมือถือนะ นั่นเองใช้ Auto Click นะครับนะ อัปเดตนี้นะครับเป็นอัปเดตที่เป็นอัปเดตแบบ lucky นะ ผมเรียกอย่างนี้นะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวนี้ หนึ่งร้อย นะครับ เจ้าตัวนี้นะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจ้าตัว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่านะ อันนี้นะครับ จะเป็นการจำกัดของเทนันทิกเลยนะ โอ้ย นะครับ และผมจะบอกให้ว่าผมลองแพ้แล้วมันก็ไม่ได้นะ เราจะต้องชนะเท่านั้นถึงเราจะได้นั่นเองนะครับนะ ไอ easy medium hard nightmare นะครับ แล้วก็ใน end mode เนี่ย ก็ ก็จะหมายถึงว่าเราจะต้องผ่าน wave นั้น wave นั้นนะครับ แต่ประเด็นมัน stack กันด้วยนะ อันนี้คือข้อดีนะครับ ซึ่ง AFK ใน end mode นะครับ อ่ะ ในคลิปนี้นะ เนี่ยเช่น อ่า ในสูตร AFK ของผมเนี่ย อย่างน้อยนะ จะได้ไปทั้งหมด ยี่สิบ wave นะ ก็คือจะได้ทั้งหมด หก อันเห็นไหม เพราะ wave หนึ่งเนี่ย wave สิบนะ ได้สาม wave ยี่สิบ ได้อีกสามนะ เออ มันเป็นอย่างนี้นะ เพราะผมได้ไปทดลองมาแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าเทนันทิกจะปรับอะไรหรือเปล่านะ แล้วเมื่อคืนผมปล่อยไว้ไม่รู้ว่าเทนันทิกปรับอะไรหรือยังนะ นะครับ ซึ่งตัวที่เราจะใช้ AFK เนี่ยก็จะเป็นคิวปิดนะ ผมรู้สึกว่าเขายังดีอยู่นะครับ แล้วก็เจ้าตัวใหม่พวกนี้นะ ผมก็ยังไม่ทำคลิปรีวิวนะ ผมก็จะรอให้ผมได้เจ้าตัวนี้มาก่อนนะ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราก็จะสอน AFK กันเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ผมเอา auto click กัน อ่ะ เราเอามาอย่างนี้นะครับ อ่ะ ความจริงเราต้องกดเข้าไปในแอปก่อนเนาะ แต่ผมเปิดจะแยกได้ แล้วก็กดทำให้สามารถของโหมดเป้าหมายหลายนะ แล้วก็กดการกระทำโหมดค่าใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งตรงนี้ก่อนเลย อันที่หนึ่งเนี่ย เราจะเลือกเป็นคิวปิดนะครับนะ เอาวางไว้ที่คิวปิดเลย อัน แล้วประเด็นคือผมไม่ได้ save ปุ่มไว้ด้วยนะ ผมลืม ผมกดปิดไปเลยนะ เพราะนั้นก็นับว่าใช้ความจำนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ เข้าไปเลยนะครับ End Mode นะ คือเรารู้แค่เดียวนะว่าเราต้องตั้งตรงนี้นะ จากหลายๆจุดแล้วเนี่ย ปุ่มทั้งมันจะเกิดประมาณสี่จุดเท่าที่ผมเห็นนะ หรือไม่ก็ห้าจุดนะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยใช้ได้หมดเลยนะครับ ปุ่มที่สองนะครับ เอามาวางไว้ตรงปุ่มนี้ ปุ่มที่สามนะครับ เอามาวางไว้ตรงปุ่มนี้ ปุ่มที่สี่นะครับ วางไว้ช่วงประมาณนี้ อ่ะ นะครับ ประมาณ ประมาณนี้ เออ นะครับ ปุ่มที่ห้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ แป๊บนึง เราลบปุ่มก่อน อ่ะ ให้มัน อ่ะ ให้มันมีตัวหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะ นะ ให้มันขึ้นรูปกากบาทนะ โอเค จากนั้นนะครับ เอาปุ่มที่ห้านะ ไว้ตรงกากบาทนะ เอาไว้ขอบๆนะ อย่าไว้ตรงกลางนะครับ อ่ะ ผมจะเอาไว้ประมาณนี้ เห็นไหม อ่ะ ขึ้น ขึ้นนิดนึง เดี๋ยวนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอเค กดกากบาทไปกันนะครับ ปุ่มที่หกครับ นะ ปุ่มที่หกจะ เราจะเอาซ้อนกับปุ่มที่สี่นะ อ่ะ ปุ่มที่เจ็ดนะครับ เราก็จะเอาซ้อนกับปุ่มที่สี่ โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค อ่ะ นะครับ อ่ะ โอเค นะครับ ส่วนปุ่มต่อมาจะเป็นปุ่มที่แปดนะครับ ปุ่มที่แปดเราจะเอาไปอัปเกรดตัวนะครับ วางไปเลยนะ อย่างนี้นะครับ นะ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรารอแพ้กันก่อน ผมจะขายคลิปปิดออกไปนะครับ เร่งสปีดเลยครับผมโอเค ฐานใกล้แตกนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะว่าทำไมถึงเราไม่ ทำไมเราต้องแพ้นะครับ เพราะปุ่มที่เก้านะครับ เราจะตั้งตรงปุ่มกับล็อบบี้เนาะ อันนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะนะครับ แต่เผื่อใครสงสัย เอ้ย อ้าว ผมเพิ่งเห็นตรงนี้มันมี cameraman ด้วยเหรอ นะ นี้ผมก็ยังไม่ค่อยได้มาสำรวจนะครับ มีด่านปรับใหม่มาสองด่านนะครับ เดี๋ยวเราสอน AFK เสร็จ เราก็จะไปที่รีวิวสองด่านนั้นเลยนะครับ อ่ะ จากนั้นนะครับ เลขเก้าของเราให้เอาไว้ประมาณกลางๆตรงนี้นะครับ และนั้นใช้ได้เลย อ่า และนั้นนะครับ เราก็กดเซฟได้นะครับ กดรูปตั้งค่าเนาะ แล้วก็ตั้งชื่อไป อ่า เอ่อ ตั้งอะไรดี A F K T T D L แล้วกันนะครับ อืม แล้วก็บันทึกไปนะ ประมาณนี้นะครับนะ โอเค แป๊บนึง อ่ะ โอเค แล้วก็ปิดไปนะครับ ความจริง อันนี้คือเสร็จการ AFK แล้วนะครับ ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้เลย อ่ะ สมมติอันตะกี้นี้นะ รวมๆแล้วนะครับ เมื่อคืนผมอัปเดตประมาณ เอ้ย อ่ะ อ่า auto ประมาณตีสี่เนาะนะครับ กว่าจะได้นอนตีสี่เลย ไอ้ตีห้าเลยด้วยซ้ำนะ นั่งทดลอง AFK นะ ผมเริ่มทดลองตั้งแต่ตีสี่นะ นั่งแก้นะครับ ว่าตรงไหนมันใช้ได้บ้าง ตรงไหนใช้ไม่ได้นะครับ นะรวมๆแล้วเนี่ยก็ได้มาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง อันนะ เพราะว่าผมแลกจากตัวนี้มาตัวหนึ่งเนาะ ผมยังไม่ได้สุ่มกล่องนะครับ ผมจะรอให้ผมได้สองร้อยห้าสิบก่อน เอ๊ะ หรือผมลองเลย มาแล้วทุกคน มา เรามาลองให้ทุกคนดูกันดีกว่า เผื่อออก เผื่อฟุกออกนะ นะครับ นะ มาครับ สิบกล่องครับ ปะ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  โอ้โห เหลือสองกล่องแล้ว อื้อหือ เขียวอือครับ มา เผื่อออกไง เผื่อออก แต่กล่องนี้เปิดไวมากเลยนะ อ่ะ เรียบร้อยครับ เกลือหมดเกลี้ยง โอเคนะครับ เกลี้ยงเลย นะ อ่ะ เราไปดูด่านใหม่ที่เขาปรับกันมาดีกว่านะ แต่สำหรับทางเดินเนี่ย อืม ไม่ได้ปรับนะ ทางเดินนะ ก็จะมีด่าน Camera เอช คิว กับ Desert นั่นเองนะครับ แล้วก็มีด่าน อ่า End Mode นั่นเองนะ ซึ่งมันไม่ได้ปรับทางเดินจริงนะครับ ถ้าใครลง Desert บ่อยๆ ลง Camera เอช คิว บ่อยๆ หรือว่าพอจำจุดได้เนี่ย มันคือการเดินแบบที่เดิมเลย นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็ Desert อ่ะ เรารอไอ้หน้านี้หายไปกัน ผมจะเริ่มเป็น Easy นะครับ อ่ะ นี่นะครับ ด่าน Desert นะ ก็จะแค่เปลี่ยนด่านนั่นเองนะ ทางเดินนี่เหมือนเดิมเลยชัดเลยนะ เห็นไหม แทบจะเหมือนเดิมเลยนะครับนะ นี่มาโค้งมาปุ๊บปุ๊บชัดเลยนะ นะ นะจะก็จะมี ยู เอฟ โอ ตรงนี้ด้วยนะครับนะ เป็น ยู เอฟ โอ ของแบบเอเลี่ยนนั่นเองนะ นะด่าน Desert ของเราก็ค่อนข้างสวยขึ้นนะ นะครับ สวยมากเลยนะ ในรอบนี้นะ สวยมากๆนะครับ รอบนี้ แต่ถ้าปรับทางเดินก็จะดีนะทีละทีนะครับนะ ก็ ก็จะจะมีรางรถไฟด้วยนะ เห็นไหมทุกคนนะ เหมือนเป็นเขาเรียกไงอ่ะ ที่รถแบบที่เอ่อขนส่งหรือเปล่า ขนส่ง แบบต้องมีรางรถไฟให้รถไฟขนส่งของหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะ อันนี้เป็นการคาดเดานะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับด่าน Desert นะ ก็จะมีกระบงกระบองเพชรนะครับ แล้วก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรากลับล็อบบี้กันก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาล็อบบี้นะ รอแป๊บนึงนะ อ่ะ นะครับ โอ้ย อ่ะ ต่อมานะครับ เราจะไป Camera เอช คิว นะครับ เข้าไปเลย ด่านเหมือนเดิม เอ้ย ทางเดินเนี่ยเหมือนเดิมนะ บางคนอาจจะไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเขาแค่ตัดเสาออกไปนะครับนะ ทำให้มันทางเดินดูโล่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มไอ้อันนี้มาแทนนะ ซึ่งก็ไม่รู้จะเพิ่มมันทำไมนะ มันวางตัวไม่ได้นะ เนี่ย อันเนี้ยเห็นปะ เหมือนมาแทนเสาอ่ะ เออ คือเอาเสาออกแล้ว เอาอันนี้เข้ามาแทนนะ อันนี้ อันนี้เกะกะกับเสาอีก ผมบอกเลย นะครับ นี่ด่าน Camera เอช คิว นะ ก็จะประมาณนี้นะ มีหลอดทดลองนะครับ มีนู่นมีนี่นะ เหมือนจะเป็นยานของเรา Cameraman เลยนะ รอบนี้ เหมือนแบบ เหมือน เหมือนเป็นยานมากกว่าแล้วนะ ตอนนี้เหมือนไม่ใช่ฐานทัพแล้วนะครับ เพราะมีแบบ มันมีแบบไอ้นี่ด้วยนะ ตรงนี้เห็นไหม นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะน่าจะเหมือนเดิมนะครับนะ อันนี้ ตรงฐานเรานะ นะครับ ก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์นะ มีต้นไม้ในนี้นะ ก็ด่านนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวกลับล็อบบี้กัน โอเคนะครับ ก็ สรุปอัปเดตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ AFK ก็เดี๋ยวผมน่าจะ AFK คืนนี้อีกนะ ผมต้องให้ได้นะ รอบนี้ อีเวนต์ดีนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน เดี๋ยวแล้วก็จะเทรดพาซ่าเนี่ยได้ปรับปรุงด้วยผมลืมเกือบแล้วครับ แต่เราจะไปดูในเพจเทรดพาซ่ากันนะครับแป๊บนึงขอดูตรงนี้กัน ตรงนี้ไม่มีเปลี่ยนอะไรเนาะ โอเค ไปไปไป เราเข้าไปในเทรดพาซ่านะครับ อ่ะ มาในเทรดพาซ่าแล้วนะครับนะ เขาจะปรับให้เทรดพาซ่าเนี่ยสว่างขึ้นนะ สีสันนะครับ จะปรับให้สว่างขึ้นนะ แล้วก็นี่นะจะเริ่มมีการขายกล่องขึ้นมานะครับ แล้วเราสามารถดูได้จาก อ่า บนลงล่างนะครับ แล้วก็ล่างลงบน เอ้ย ล่าง เดี๋ยวนะ บนลงล่าง ล่าง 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 บนอยู่ข้างล่างด้วย อ่ะ นี่ครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นขายแพงที่สุดนะครับ ขายแพงที่สุด ไล่ลงมาหาขายถูกที่สุดนะ อืม อุ้ย เจ้าตัวนี้ หนึ่ง เค เลยเหรอ แพงจัง ผมลองตั้งขายดูดีไหม เพราะผมได้สูตร AFK นะนะ แป๊บเดียวนะ ลองตั้งขายดูดีกว่านะ ผมมีคนซื้อนะครับ ขายสักห้าศูนย์ศูนย์ไหมเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเก้าเก้าเก้านะครับ เออกดผิด อ่ะ นี่มันจะมันจะมีคนซื้อไหมครับนี่ นี่นะแล้วก็ไล่จากถูกลงถูกมาแพงนะครับ นะเมื่อคืนนี้ผมขายเจ้าตัวนี้ได้สองตัวแล้วนะขายยี่สิบเพชรนะ โคตรกำไรนะ นี่ประมาณนี้อุ้ยใครมันขายเก้าร้อยห้าสิบมันขายตัดผมว่ะ ผมผมขอทำไว้นี่วันนึง ขายแปดร้อย ผมชอบกดอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ โอเคโอเคพอพอพอรีวิวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมได้กลายเป็นคลิปขายของกันพอดีนะครับแล้วก็จะมีให้ไล่เรียงตั้งแต่ basic Uncommon Rare Epic นะครับ Legendary นะ แล้วก็ Mythic ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะแล้วก็ Godly นะครับแล้วก็ Exclusive แล้วก็ Ultimate นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีการขายกล่องด้วยเนาะนะครับใครมีแร่ๆเนี่ยเอามาขายได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้นะครับนะที่อัปเดตเข้ามานะครับนะสรุปอัปเดตก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ผมด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย